มีน้ำบ่ล่ะนั่น กล้าลงบ่เยอะทำทาคือแท้ๆ เอ้าคันกล้าลงล่ะ
คุณคุณไปไปเมืองที่ปีไปคุณน่ะ
พุ่นไปบอกพี่ปีพุ่นบอกพี่ปีลงอ่างในเร็วพุ่น
กด
ไป
ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เอาดิ
ใจสวยหน่อย
สายสวยกัน สายสวย
ใจสวยก่อน
สายสวยยอสวย หันหวาน หันหวาน สวัสดีครับ
มาเจอเจอกันเช่นเคยนะคะแม่แม่
มันย่างคำ เอ้ย เพื่อนก็ย่างหมดเลย
บ่มีหมูยางค่ะมือนี้ ไม่มีเพื่อนเดินเลยเบิ่ง เดินจำเอาจำเอาเลย
ไป
โอ้โห
โอ้โหตกกินตัวใดเนี่ย
กินน้ำมันกูได้วะ
โอ้พี่ดอยนี่จ้ะ
พ่อดอยตัวนี้ กินน้ำมันหึงๆเลย
เดี๋ยว
ปวดหัวตึบตึบ
แล้วเสียงดัง
บ่อน้ำมันนะคะบ่อน้ำมันไหล อาบแก้มอยู่พุ่น
เสียงดังอะไรถึงว่า
อือไหลน้ำขาเต็มเลย ไหลน้ำแก้มน้ำขาเต็มเลยพี่น้อง พุ่นเมืองน้ำขา เปียกมืดยืดน้ำแก้มก็ไหลอาบอยู่ พ่อดอยพ่อดอย ผาแน่นางงาม โอ้ แม่ต่อยนั่งตันด่าประตูไว้เลยเด้อย่างขวมแม่ต่อยเด้ <laughs> บอกแม่ต่อยก็ได้ก็สิเข้าไปนั่น <laughs> บอกแม่ต่อยลบแน่มาสั่นขอทางแน่มาสั่น แม่ต่อยนั่งเต็มประตูเลย สุดแท้แต่วาสนา สุดแท้ มาเล่นกับแก้วนี่ล่ะบ่มีหมูเล่นแล้วค่ำแล้วหาหมูเล่นบ่มีแล้ว
พี่ปีบอกว่าไม่มีเพื่อน
เขาไปเดินออกกำลังกายหมดแล้ว
เอาเขาไปเดินแถวไหนกัน
จากบ่รู้
งานกันมันจะทำ
นะโมเด็
เพิ่น
อาบน้ำให้โอ้
นะโมโพบ่อยู่มาละยัง
อ๋อนะโมพอไปอยู่
เอามาแล้วแต่ว่าต้องไปไปท่าน
แม่น พุ่นพุ่น พุ่นมีน้ำบ่ล่ะนั่น
นี่
กล้าลงบ่เยอะทำทาคือแท้ๆเอ้าคันกล้าลงล่ะ
นี่น้ำมีตลอด
คุณคุณไปไปเมืองที่ปีไปคุณน่ะ
พุ่นไปบอกพี่ปีพุ่นบอกพี่ปีลงอ่างในเร็วพุ่น
เฮียอู้สวัสดีตอนเย็นครับแม่ต้อย เอฟ ซี กระต่ายทุกท่านพ่อชัยนรงค์สวัสดีเฮียอู้
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดียามแลงแม่งลูกสาวผมไปจอบอ้างอยู่
บ
แก้ว
ต่อไป
อืม
ลงไปเร็ว
จอบว่าหารลงดอก
แก้วเขาจะไปลงอ่างละพุ่น
สวัสดีน้องแก้วและครอบครัวสุบันเทิง เอฟ ซี น้องแก้วตาทุกท่านครับคุณรุจิภาพ พี่นกพี่ปี
เฮ้เฮ้เฮ้
ที่ครบ
มามา
ที่ครอบผมสวยจัง
สิไปหาพี่พี่นบไปไปหาผู้เบา
มา
เดี๋ยวสวัสดีพ่อใจนะลงป้าเป็นน้อยเฮียอู้สวัสดีจ้า
อ่า หาผู้เบาเหรอเว้ย
ผมสวยค่ะ
เออ
ขาวแล้วไง
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปใส่นอ
เดินเต้ยจนวัยรุ่น
เออ ผู้บ่าวนบยางน้ำกลนเลยปะ
เจ้าภาพทางอุบลออกปากอ้าวนะคะ
พูดอ่ะพูดอ่ะกอดข้อผู้สาวเมีย เออ เฮ้ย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 ยังละแก้ว
โอ้ย
เห็นไหม
อิหยังกับตะตื่นไปหมด
รถจะ
สวัสดีครับพี่เป็ด
ไปบุเลย
น่าเสียงรถพอเพิ่นมา เพิ่นดีใจ
กันหางก็สี่ละแม่นค่ะ
นั่ง
<laughs> เออพี่ปีสวยบ่พี่ปีสวยบ่เฮ้ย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 
เรียนน้ำนองแน่ ฮะฮะ
ไปยังเต็มยังออกมาดู
การอ่อน
ค่ะป้าเป็ดน้อยเป็นรถไฟฟ้าสวัสดีจ้าพี่สาย
ฮะ
อยากเข้าเฟรมให้เขาอีก อืม
เปิดเปิด ฮะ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 
เฮ้ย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 ไปหาลอยของเพิ่นได้นั่น
ฮะ ดี
อยู่ในเข่งนะถือว่า
ไปสุละ กำลัง
ไปเล่นน้ำนองพุ่น
ฮะถึงบ่
พี่ปีสวยจัง
ค้อนใหญ่ขนาดเลยค้อนบอกยางไงเลย
เอาขึ้นบ่
ไม่ยัง
ผมสวย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแก้วก็สวยจ้าเดี๋ยวน้องแก้วโตขึ้นก็สิคือพี่ปีนี่ล่ะ
ปีปีใหม่ตื่นบ่
อืม
ตื่นเนาะ
ตอนใหม่ๆไหม ไปหอดงานวัดบ่ไปหอดวัดบ่
โอ้ยหนูบ่อยากสิเว้าเลย
เดี๋ยวน่ะไปหอดไปเกี้ยงนี่นึงนี่
วังวังบุญบวชพ่อเสือเขานั่นว่าสิไปน้ำหมู่
ไปกับ
นี่ฮอดนี่นี่จวดเลย
ใหญ่ใหญ่จัง
ฮอดทางโค้งไม่จวดเลย
อันนี้เนี่ยไปอันนี้ตกใจปุ๊บเลยนะแต่มันไปได้แต่ว่ามันตกใจปุ๊บเดียวเลย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วไปเรียน
ยังอยากเป็นก็เป็นคือว่านล่ะเอาเอาไปหยังคือไปยืนอยู่จังสัน
ไป เอ๊ะไป ไป เอ๊ะไปถอกทางหนัง
แง่นั่น มุนเขาไปกินหญ้ามองแง่แง่อีเตแซ่บมองหันเต นี่มาขึ้นง่อยขอนเบิ่งนี่
ที่ยังแง่ไปแง่เข้าอยู่
มาขึ้นง่อยขอนเบิ่งขึ้นได้บ่ง่อยขอนน้องเบิ่ง
เห็นเหรียญน้องเนี่ย ฮะ
ดึงไว้นะแก้ว ออกไปเลยแก้วออกไปเลย
ถอย ไปแล้วเห็น
เฮ็ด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 พุ่นพุ่นพุ่น เอ้ยสาวสวยย่างวนอยู่บัดนี้เอา บ่มีหม่องจุดบ่มีหม่องเบรก
เนาะ
หาที่เบรกไม่ได้ สาวสวย เออ
สามปี ตาว่างเล่นออก
เจอผู้บ่าวนบดึงไว้แล้วบัดนี้เออ
แถวโบอยากไปโบแต่เอ๊ะเอ๊ะ
<laughs>
ทางหาง ปีใหม่
ว่าพี่นบบอกว่าย่างดุโพดจัดการซะบ่ว่าซั่น
เอาไปเรียน เพิ่มกับมันน้องอันนั้นเป็น
อ่าลงเลยลงเลย
น้องปหารลงอ่ะ
ใต้เพิ่ม
บ่บ่กล้าลง
น้องก็เออเล่นนี้เลย
ถ้าแม่นว่าเคยลงเทื่อนึงแล้วก็สิชินอยู่
ไปหาเรื่องอย่าง
หันบ่ทันกล้าลงจักเทื่อก็เลยบ่ทันรู้วิธีลง จังบ้านอันพี่บัวน่ะบ่ได้ยากแล้วโดดลงเลย
มาเนี่ย
เฮ้ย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 แกบอกอยากไปด้วยอยากไปด้วย
โอ้
ลัดหนาพี่เลย
พ่อแต่เขาเอาหน้ายางลบหน้าลบหลังอยู่ เจ้าเขาก็อยากเห็นน้ำยืนน้ำมองแล้วเนี่ยโอ้ย
เนาะไล่ตาเด
ถ้าน้องยาง้ เอากลับไปจ้องแก้มละ
มักมองหันเนาะ
เพื่อจะกินเนี่ย
ไปกินหญ้า
เออผู้บ่าวงัดจังงัด
ผู้ว่าบุญส่งออกกำลังกาย ผุนเด้ บ่ต้องไปซอยพอรุ่นล่างรถเด้อ้
เรา ไปแล วไปตอนกินหญ้าอยู่นะ
บ่ต้องไปซอยพอรุ่นเด้อ
อ่า จะไปซ่อมรถ
เออแสบแห้งตีหญ้าหมองนี่เออ พูดอะ
ที่ต้นไม้
ช่องแคบๆยังจะแคบแง่เข้ามาอยู่ติ บ่มีต้นไม้ดอกมีแต่หญ้าลาวกินหญ้าพวดๆอยู่
ไปถากหญ้าให้ลุง
เทศบาลเนาะ เอาเอาไปแล้วไปแล้ว
เว้นแม่เป็นสีต้มอ้วนขีดน้ำมาเห็นนะจะไปไปลุงนะ
อย่าไปเล่นของสูงนะ
เดี๋ยวตายที่ต้มเส้นรถปิกอัพเบิดดอก เป็นที่ต้มเด้ผมเว้น ต้มกระเด็นใส่รถ
ยางกล้วยแล้วลุงลางยางกล้วยออก
โอ้ตัวยางกล้วย
โอ้
ยางกล้วยมันผุรถออก
เงี้ย แต่ว่าปิกอัพนี่โอ้ย มองนะทหารเนี่ยมาละ
แสบหญ้าแสบหญ้าบ้านน้องแก้ว แต่บ่กล้าลงอ่างน้ำ
เฮ้เฮ้เฮ้ยาสีคอกน้องที่หัก หาแต่หมองขั้น ไปพาไปขั้นไปถูเนี่ยอันเสาเสาเหล็กน้ำมันมา
<laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งลองเบิ่งลงบ่
บ่ลงดอก <laughs> ลงได้ก็บ่ลงดอก
สาดน้ำโลดปี
ฮะ
สาดน้ำให้พ่อเลย
เออ ลงได้ก็บ่ลงดอก
ต้องมาฮ้อนๆ
มันเป็นสาวเกี่ยวบ่ได้ดอก
ฮ้อนๆก็บ่กล้าลงแม่ลุง
เอ้ย
บ่บ่เคยลงก็บ่กล้าย้าน
เกี่ยวบ่ได้
ให้ยื่นเล่นกับน้องก่อนนะ น้องมันเล่นไปเล่นมากันตุ้มไปเหมือนกัน
ลงแต่ว่า
เมยบ่กล้าลง
ต้องอยู่ร่วมกันโดนๆ
ต้องอยู่นำกันอยู่นำกันดนๆ
ค่อยๆสิลง
อืม แต่ว่าอันจังของพี่บัวนั่นไปมือเดียวก็ลงตามโลดได้
โอ้แต่ว่ามันอ่างอันนี้มันบ่ได้เลิกลงไปครับ
อันนี้อันนี้มันเลิกน้ำแหละเบิ่งทรงเลยบ่กล้าลงเอาขึ้นขึ้นเอาเออขาง่อยแล้วเอาขึ้นบ่ เอาขึ้นเบิ่ง
บ่ได้พาน้องย่างโพด
เอาขึ้นเบิ่งขึ้นเบิ่ง ขึ้นง่อยน่ะแม่เออเอา เอา
แต่น้อยเพิ่นคือกันล่ะครับปีมักม่วนย่าง
แต่หน่อยๆพี่ปีก็จังซี่ล่ะนี่
ทางรถรถก็ไปแห่งานเลยหมุน แล่นอ้อมปกหลักอยู่
หมุน
เออแล่นหาไว้ป้าวป้าวอยู่
พุ่นไปตักทายแม่แม่น้ำอันแม่ต่อยล่ะ
ใหญ่มากเลยไปไป ขนาดรถใหญ่ยังป่วยมันเนาะ
อย่าอย่าอย่า
อันนี้รถอันตุกๆไปได้เฉย
จะไปติดวัดดิ อืม
ยืนเด่นน้ำนองนะ
เออถูเออถูเออ ถูเลยน้องก็อ่อนน้องก็อยากเล่นน้ำปีจนว่าปีแห่งบ่เบรกจักเทื่อ เบรกแตกอ่ะ
อ่า เมื่อนั้นอัน แล่นไปเนาะอันไปถึงไปเขาคอกข้างนอกเนาะ
เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่
นายไปตำคอกมาโม่เนาะ
เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
แหกไปหน่อย กระนายนี่ดังโป๊ะห้วย